พี่ยันรู้ไว้ด้วยนะ พี่อ่ะมันโง่เอง อยากจะซื้อทุกอย่างเป็นชื่อของฉัน ฉันไม่ได้เรียกร้องนะ ฉันไม่ได้ขอ ออกไปเลย ยังอีก ไปเลย ไป
พี่ยันบอกกับตำรวจไม่สิเป็นพยานให้หนูหน่อย นะ
คุณครับ ขวดน้ำครับ พอดีผมเพิ่งกินหมดอะ
ขอบคุณค่ะ
บ้านอยู่แถวนี้แหละครับ เห็นมาเก็บขยะแถวนี้บ่อยจัง
ไม่มีบ้านหรอก มืดตรงไหนก็นอนตรงนั้นแหละ
งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณครับ ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ครับ
พอดีแดดมันร้อนก็เลยหน้ามืดนิดหน่อยอ่ะ นั่งพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไหว ไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวันอ่ะ
ถ้างั้นให้ผมเลี้ยงข้าวนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเอาขวดไปขายก็มีตังค์ซื้อข้าวมาแล้ว
คุณรอถึงพรุ่งนี้ไม่ได้หรอกครับคุณหิวข้าวตายแน่เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับผมยินดีเลี้ยงไปเถอะครับ
เอางั้นเหรอ
ครับ
ก็ได้
กินข้าว
เอาขวดไปด้วยนะ ไปทางนู้นใช่ไหม
ไปทางนี้ครับ
ทางนี้เหรอ
เอ้า แล้ว ตกลงชื่ออะไรครับ
หนูชื่อฮันนี่ค่ะ แล้วพี่อ่ะ
พี่ชื่อยัน
พี่ยัน โห พี่ยันเนี่ย ใจดีจังเลยเนาะ พาหนูมากินร้านอาหารแบบหนูไม่เคยกินเลย
อยากกินอะไรอะสั่งเลยนะพี่เลี้ยงเอง
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย หนูก็มีความใฝ่ฝันว่าหนูอยากเปิดร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย หนูทำกับข้าวเก่งมากเลยนะ
แล้ว ถ้าฝันเป็นจริงล่ะ
โอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงอะพี่ หนูก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เก็บขวดขายเป็นวันเอง
คือ พี่จะบอกว่า เรามาลองคบกันดูไหม พี่จะเป็นคนออกทุนทำร้านอาหารให้
พี่ไม่รังเกียจหนูเหรอ
พี่ไม่รังเกียจหรอก พี่สัญญานะ จะทำความฝันของฮันนี่ให้เป็นจริง พี่พอจะมีทุนอยู่บ้างอะ
จริงเหรอ พี่ไม่ได้หลอกหนูใช่ไหม พี่จะเปิดร้านให้หนูจริงๆใช่ไหม
จริงสิ พี่จะทำความฝันของฮันนี่ให้เป็นจริง ไปอยู่ด้วยกันกับพี่นะ
ขอบคุณนะคะ
สั่งอะไรกันเถอะ
ค่ะ
สั่งอาหารนะครับ มานั่งก่อน เหนื่อยไหม ในที่สุดอ่ะพี่ก็ได้ทำตามความฝันของฮันนี่แล้วนะ ได้มีร้านส้มตำของตัวเอง เนี่ยร้านเนี้ยจะต้องขายดีแน่ๆเลยอ่ะ เพราะพี่เลือกทำเลดีที่สุดเลยนะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะ อุตส่าห์ทำตามความฝันของหนูอ่ะ <laughs> วันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน แต่หนูคิดว่าวันต่อๆไปเนี่ยต้องขายดีกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าระดับเชฟฮันนี่มาเองซะอย่าง
โอ้โห เก่งจริงๆเมียใครเนี่ย นี่ถ้าเก่งอย่างเงี้ยนะคืนนี้ต้องฉลองกันแล้วนะ
โอ้ยคนบ้า พี่หนูว่าเรื่องฉลองอ่ะเอาไว้ก่อนก็ได้ ตั้งแต่ฮันนี่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยไปเปิดหูเปิดตาโลกภายนอกเลยว่ามันจะเป็นไงบ้าง คืนนี้ฮันนี่ว่านะอยากจะไป เปิดหูเปิดตาข้างนอกสักหน่อย นะเราไปกันนะ ไปเที่ยวเหอะ
พี่ว่า พี่ให้เงินฮันนี่ไปคนเดียวดีกว่า
ทำไมอ่ะ
พี่คงไปไม่ได้อ่ะพี่ต้องอยู่เตรียมของดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะไม่ทันนะ โอเค
ไปคนเดียวก็ได้
<laughs> ไปเย็นละเก็บร้านกันดีกว่า
ไปจ้ะ
วันนี้ขายดีเหมือนกันเนอะวันแรก
หมดเกลี้ยงเลยเนี่ย เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกได้เงิน
อืม
เป็นไงบ้างจ้าน้องฮันของพี่
ปวดหัวมากเลย
คุณครับเดี๋ยวผมเองเหรอ
ไม่ต้องมายุ่ง มึงแค่เป็นลูกจ้างกระจอกกระจอกไปเอาน้ำมาสักแก้วก็พอ
เฮ้ย นี่คุณเป็นใครอะมาสั่งนู่นสั่งนี่ผมอะ แล้วฮันนี่เนี่ยเมียผม
ฮันนี่อ่ะเมียกู
ฮะ นี่มันอะไรกันอะ
อะไรหรอ ก็พี่บิ๊กอ่ะเขาเป็นผัวฉัน ส่วนพี่อะนะก็เป็นแค่ผัวเก่า <laughs> เก็บเสื้อผ้าออกไปจากบ้านกูเลย ไป
ไม่อ่ะฉันไม่ไปหรอก ร้านนี้มันเป็นของฉัน เงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะ เงินเก็บของฉันเอามาทำร้านนี้หมดแล้ว
พี่ยัน แต่ว่าร้านนี้มันเป็นชื่อของฉัน บ้านก็เป็นชื่อของฉัน รถก็เป็นชื่อของฉัน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นชื่อของฉัน เก็บเสื้อผ้าออกไปเลย
ไม่ฉันไม่ไปฉันไม่ไป
ไป โอ๊ย
มันเป็นที่ของฉัน
โอ๊ยพี่
มันเป็นของของฉัน
ปล่อยนะเว้ย
ยัน
เข้าใจไหม
เขาไล่มึงขนาดนี้มึงยังไม่ไปอีกเหรอ ถ้ามึงไม่ไปนะกูจะแจ้งตำรวจจับมึง
ไปเลยพี่ยัน ถ้าเกิดว่าไม่ไปอ่ะ ฉันจะแจ้งตำรวจจับนะ
ฉันไม่ไป
ยังจะไม่ไปอีกเหรอ นี่พี่ยัน พี่ยันรู้ไว้ด้วยนะ พี่อ่ะมันโง่เอง อยากจะซื้อทุกอย่างเป็นชื่อของฉัน ฉันไม่ได้เรียกร้องนะ ฉันไม่ได้ขอ พี่เป็นคนให้ฉันเอง เข้าใจป่ะ ตอนนี้เหลือแต่ตัวแล้ว ออกไปเลย ยังอีก ไปเลย ไป ไปเลยไป
ไอ้โง่เอ้ย เป็นไงบ้างจ้าน้องฮันนี่
ขอนั่งได้ไหมอ่ะ
เจ็บตรงไหนไหมเนี่ยได้
โอ๊ย ปวดหัวจังเลยพี่บิ๊กโอ๊ย
จ้ะ นั่งจ้ะนั่ง เดี๋ยวพี่นวดให้ไหม
ขอกินน้ำหน่อย
น้ำเหรอได้เดี๋ยวพี่ไปหามาให้นะ น้ำมันเหลือแค่นี้อะจ้ะ
โอ้ยแค่ไหนก็ได้
แต่เดี๋ยวพี่ไปเติมอย่างอื่นแทนนะ
ได้จ้ะ
น่ารักที่สุด
โอ๊ยปวดหัว
เหนื่อยไหมจ๊ะวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะ
ขออนุญาตครับ
มีอะไรเหรอคะ
คือทางเราได้สืบทราบมาว่า คุณทั้งสองคนผัวเมีย ร่วมกันค้ายาเสพติดครับ
หนูไม่เกี่ยวนะคะ คุณตำรวจ หนูไม่เกี่ยวนะคะ หนูไม่ได้ขายยาเสพติดอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณตำรวจ
ยังไงเราต้องขอเชิญคุณทั้งสองคนไปที่โรงพักด้วยครับ
คุณตำรวจคะหนูไม่ได้เป็นคนทำจับหนูทำไมอ่ะไอ้โล้นนี่มันเป็นคนทำคนเดียวค่ะไอ้โล้นเลยคุณตำรวจ
ไปโรงพักกับเราครับ
เอาไอ้นี่
จับหนูไป
มึงใช่ไหม ที่บอกว่าอยากรวยเร็วๆนะ
ไอ้โล้นกูไม่ได้เป็นคนทำนะมึงมาพูดอย่างนี้ได้ไงคุณตำรวจมันทำคนเดียวจับมันไปเลย
ไม่ยอมมึงนะ ถ้ากูโดนมึงก็ต้องโดนด้วย
มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ขอโทษครับ มีเรื่องอะไรครับ
พี่ยันมาก็ดีแล้วพี่ยันต้องช่วยหนูนะตำรวจบอกว่าหนูค้ายาเสพติดหนูไม่ได้ทำนะ
ทางเราสืบทราบมาว่าสองคนผัวเมียนี้แอบค้ายาเสพติด เราเลยวางแผนจับกลุ่ม
ไม่จริงนะพี่ยันไม่จริงหนูไม่ได้เป็นคนทำ ไอ้บิ๊กมันเป็นคนทำคนเดียวอะพี่ยันช่วยหนูนะ พี่ยันบอกกับตำรวจไปสิเป็นพยานให้หนูหน่อย นะ
ขอโทษนะครับ ผมไม่เคยรู้จักผู้หญิงคนนี้มาก่อนครับ
พี่ยัน พี่ยันพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ พี่ยันรักหนูไม่ใช่เหรอ เราเคยรักกันไม่ใช่เหรอ พี่ยันต้องช่วยหนูนะ หนูไม่ได้ทำหนูก็ขายของอย่างเดียวอะ คนแถวนี้เขาก็รู้กันหมดอะ พี่ยัน
เอาละครับไม่ต้องเถียงกันยังไงคุณทั้งสองคนก็ต้องไปโรงพักกับเราครับเชิญครับ
ไม่ไปไอ้บิ๊กเป็นเพราะมึงเลย
เชิญครับ
พี่ยันไอ้เลว ไปกู
หมดเวรหมดกรรมกันสักที